สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะคะ ในวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้อยู่กับเราทั้ง สาม คนค่ะ วันนี้ข่าวสารหลากหลายนะคะทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐกิจ
ครับ อืม
นะคะ
ครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับนางงาม รวมถึงข่าวบันเทิง
อืม
ละครแล้วก็คอนเสิร์ตมาฝากคุณผู้ชมจัดเต็มกันอย่างแน่นอนตลอด สามสิบ นาทีนี้ค่ะ
จัดเต็มจริงๆนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของเศรษฐกิจกันก่อนดี
ครับ
อืม
กว่านะครับ เพราะว่านี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ
ฮะ
ข้อมูลที่จะเล่าสู่กันฟังต่อไปนี้มันอาจจะเป็นข้อมูลที่ทำให้เราต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายมากขึ้นนะ
ค่ะ
อาครับ
ครับโดยเฉพาะเรื่องของหนี้ครัวเรือนต่างๆซึ่งมีข้อมูลออกมาว่าตอนนี้ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอยู่นะครับ
ค่ะ
บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือว่า บี เอ เอ็ม นะครับได้เปิดเผยข้อมูลทางการเงินที่น่าสนใจว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนของคนไทยมีมากขึ้นตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับซึ่งพอมาถึงปัจจุบันก็ยังมีการฟื้นตัวได้ไม่มากนักขณะที่ขณะที่นักธุรกิจหลายรายเองก็อยู่ในอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มตกต่ำลงทำให้การดำเนินธุรกิจนั้นมีความยากลำบากมากขึ้นเช่นกันซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจและปัญหาหนี้ครัวเรือนของคนไทยก็ยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่นะครับข้อมูลนี้ก็สอดคล้องกับข้อมูลจากศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ
ค่ะ
ที ที บี นะครับที่ประเมินสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ของไทยณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือราว สิบหกจุดเก้า ล้านล้านบาทนะครับขณะที่หนี้บัตรเครดิตลิสซิ่งสินเชื่อส่วนบุคคลต่างๆให้ทายเป็นไงครับตกต่ำหรือว่ายอดพุ่งฮะ
อืม น่าจะพุ่งอยู่นะ
น่าจะน่าจะพุ่งนะพุ่ง
ยอดพุ่งนะฮะโตเร็ว
อืม
ปรี๊ดนะครับ
สุดในรอบทศวรรษคือคนโหยหามากสินเชื่อต่างๆนะครับแน่นอนสถานการณ์แบบนี้ส่งผลต่อกำลังซื้อของประชาชนทำให้เศรษฐกิจเติบโตช้าลงแล้วก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาทางการเงินส่วนบุคคลนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญเลยที่คนที่เป็นหนี้ลูกหนี้ทุกคนจะต้องหันมาให้ความสำคัญก็คือการเร่งปรับโครงสร้างหนี้เพื่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
ที่จะหาทางออกนะครับโดยเฉพาะการขอปรับลดดอกเบี้ยซึ่งก็คาดว่าสถานการณ์หนี้ครัวเรือนในปีหน้าน่าจะดีขึ้น
ค่ะ
อืม
หากมีนโยบายปรับลดอัตราดอกเบี้ยจากสถาบันการเงินต่างๆออกมานะครับจริงๆสำคัญมากนะ
ค่ะ อืม
กับการขอปรับลดอัตราดอกเบี้ยโดยเฉพาะอย่างง่ายๆเราทุกคนแบบหลายๆคนซื้อกู้บ้านกู้คอนโดอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าใช่หนี้บ้านอืม
สามปีสามารถที่จะทำเรื่องขอปรับลดดอกเบี้ย
รีใหม่
อ่าใช
ได้ห
ใช่ครับ
่
นึ่งครั้งนะครับหลายคนไม่ทราบเลยว่าโอ้
อืม
อืม
มันสามารถทำได้
ใช่ ไม่งั้นก็คุณก็จะจ่ายดอกเบี้ยสูงไปเรื่อยๆอืม
เนาะ จ่ายค่าบ้านผ่อนบ้านไปเดือนละหมื่นเป็นดอกไปแล้ว เจ็ดพัน แปดพันอย่างเงี้ยอันนี้ก็
อ่าใช่
ใช่
ไม่ไหวดังนั้นอาจจะต้องศึกษาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ให้ดีด้วยครับ
อืม ค่ะ อ่ะ มากันที่อีกหนึ่งข่าวใหญ่เมื่อวานนี้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยตื่นเช้า
ครับ
ครับ
มานั่งรอชมกันเลยนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe ค่ะ หรือว่านางงามจักรวาลปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตัวแทนสาวไทยของเราน้องโอปอสุชาตานะคะ ก็ทำได้ดีมากเลยค่ะ ด้วยการคว้าตำแหน่งรองอันดับที่สามมาฝากคนไทยค่ะ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นอีกปีนะคะที่ไทยเรานี่คือมีความหวังกับมงสามมาก
ครับ
เพราะว่าตลอดเวลาการเก็บตัวคือน้องโอปอทำได้ดีมาโดยตลอด เรียกว่ากราฟเนี่ยคือพุ่งสูงจนขึ้นแท่นตัวเต็งเลย
อืม จริง
แล้วก็พอถึงวัน final นะคะ น้องก็ทำได้ดีทุกรอบตั้งแต่ชุดออรอบชุดว่ายน้ำชุดราตรีนะคะ
ครับ
มาจนถึงรอบที่หลาย ๆ คนเนี่ยตบมือให้ก็คือ
ครับ
รอบของการตอบคำถามค่ะ
อืม
ปีนี้ให้ top ห้าเนี่ยตอบทั้งหมด สองคำถาม โดยมีคำถามที่ไม่เหมือนกัน หนึ่ง รอบ ส่วนอีกรอบเนี่ยเป็นคำถามเดียวกัน
ครับ
แล้วน้องเองทำได้ดีทั้งสองรอบเลยค่ะ ตอบอย่างฉะฉานมั่นใจ กระชับเนื้อหาดี แล้วก็สุดท้ายน้องก็ทำได้ดีมากด้วยการคว้าตำแหน่งรองอันดับสามมาฝากคนไทยนะคะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าพิธีกร
อืม
ข้างกายดิฉันคุณแหวนแหวน
นี่เป็นคลิปที่เธอส่งมานะพี่แหวนส่งมานะฮะ
ใช่คือคุณแหวนเนี่ยไปนั่งอยู่ด้านหลังคณะกรรมการคือแถวแบบหน้าสุดใช่
เห็นเลยอะตอนออกอากาศสดอะ
จริง
คือถ้าเกิดว่าอีกแถวนึงก็คือไปนั่งบนโต๊ะกรรมการแล้วนะคะ
เป็นกรรมการแล้ว
คือคุณแหวนเนี่ยมีโอกาสได้ไปเชียร์ติดขอบเวทีแล้วก็นั่ง front row เลยแล้วก็ส่งข้อมูลมาบอกว่าคนในฮอลล์เนี่ยเชียร์ไทยแลนด์กันเยอะมาก
ครับ อืม
หลังจากจบการประกวดเนี่ยตอนแรกน้องสีหน้าไม่ค่อยดี
ครับ
เพราะอาจจะแบบรู้สึกว่าทำให้คนไทยผิดหวังอะไรอย่าง
ผิดหวังอะเนาะ
อืม
เงี้ยนะคะ แต่ว่า กองเชียร์คนไทยแล้วก็หลายชาติที่อยู่ในฮอลล์เนี่ยก็ให้กำลังใจน้องเยอะมากๆ แล้วน้องก็ยิ้มได้ น้องเองก็บอกด้วยนะคะว่าอาจจะมีผิดหวังบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็ไม่เสียใจเลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วตั้งแต่เตรียมตัวจนมาถึงการประกวดนะคะ
อืม
ไม่มีวันไหนที่ไม่ตั้งใจ ดังนั้นจึงรู้สึกภูมิใจมากๆกับตำแหน่งที่ได้รับค่ะ
ครับ
จะบอกว่าใครที่ดูอยู่เมื่อวานนี่คือน้องเก่งมากๆ
ครับ
แล้วก็
จริง
จอยไปดูในเพจนางงาม
ครับ
อืม
หลายๆเพจนะคะ คนที่เป็นแบบตัวเต็งนางงาม
ครับ
อืมอืม
เนี่ยเขาก็จะเชียร์น้องกันเยอะมาก บอกว่า คือน้องตอบคำถามได้ดีจริงๆอ่ะเราฟังแล้วเรารู้สึกเออตอบได้ดีมากเลยแบบไม่หลงประเด็นด้วย
ใช่ อืม
อืม
นะคะอาจเชื่อว่าน้องเดินทางกลับไทยมาเมื่อไหร่ก็คือแฟนนางงาม
รอแน่นอน
ไปรอ
ครับ
รับไปรอแห่กันแน่นอนนะคะยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อ่า
กับตัวแทนนางงามจากทุกประเทศรวมถึงนางงามจากเดนมาร์กค่ะที่คว้ามงกุฎปีนี้ไปครองได้สำเร็จเป็นนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศเดนมาร์กอีกด้วยละค่ะ
ครับ
ครับมาต่อที่กิจกรรมดีๆนะฮะที่ทางนักแสดงและและก็ผู้ประกาศช่องสามนะครับได้ไปแพ็คถุงยางชีพเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือไปหาผู้ประสบภัยหนาวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับในโครงการหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อ
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้นะครับช่องสามและสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยรวมถึงองค์กรกลุ่มจิตอาสาทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับได้รวมกันแพ็คถุงยังชีพในโครงการหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณอาคารสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์นะครับเพื่อเตรียมส่งต่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิอำเภอสังขบุรีและอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยมีคุณเทซี่แอนมารินนท์ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารการกลุ่มบริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชนนะครับนำทีมคณะผู้บริหารร่วมด้วยสองผู้ประกาศข่าวนะฮะก็คือพี่อิฟปิยณีนะครับและน้องเซนเมจกานะครับคุณสายฝนชีช้างคุณทรายเบญจมาลันนะครับและนักแสดงนางนาคพระโขนงคือจ๊อบทัชพลและยี่หวาปีดาการนะครับไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยสำหรับท่านใดนะครับอยากร่วมบริจาคสมทบทุนโครงการหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อ สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็สามารถร่วมบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ หรือบริจาคออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โดเนชั่นฮับ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ลดหย่อนภาษีได้สองเท่านะครับหรือติดต่อที่สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ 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 ศูนย์ ได้ครับ
ครับ มาที่อีกหนึ่งกิจกรรมการกุศลดีๆนะครับที่จัดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ ห้าสิบห้า แล้วกับงานวันคนพิการนะครับซึ่งปีนี้จัดขึ้นมาในหัวข้อว่าพระบารมีปกเกล้าเหล่าคนพิการครับ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดงานวันคนพิการครั้งที่ ห้าสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบารมีปกเกล้าเหล่าคนพิการนะครับโดยสภาสังคมสงเคราะห์ได้ตระหนักว่าคนพิการเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าและสามารถที่จะมีบทบาทสำคัญในสังคมได้หากว่าได้รับการสนับสนุนในด้านต่างๆที่จำเป็นไม่เพียงแค่การสงเคราะห์เท่านั้นแต่ยังครอบคลุมไปถึงเรื่องของการศึกษาการฝึกอาชีพการเข้าถึงการรักษาพยาบาลและก็การมีส่วนร่วมทางสังคมด้วยในงานก็มีกิจกรรมมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการประกาศเกียรติคุณบุคคลพิการตัวอย่างการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับนวัตกรรมด้านการป้องกันความพิการและการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการการตรวจประเมินความพิการและออกบัตรประจำตัวคนพิการการให้บริการซ่อมรถวีลแชร์และรถโยกการแสดงความสามารถต่างๆนะครับรวมไปถึงการประกอบอาชีพและการจัดนัดพบแรงงานคนพิการแล้วก็อีกมากมายเลยยังมีการแสดงจากศิลปินและนักแสดงจากค่ายต่างๆด้วยนะครับอย่าง Search Entertainment เองนะครับก็ส่งคุณนัทจากวงจักรวาลัยไปร่วมมอบความสุขในงานนี้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากที่จะสนับสนุนคนพิการนะครับสามารถร่วมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ดอกแก้วกัลยาได้นะครับเป็นดอกไม้ประดิษฐ์โดยคนพิการจากสำนักส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคนพิการสภาสังคมสงเคราะห์นะครับไปซื้อกันได้ที่สำนักส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคนพิการสภาสังคมสงเคราะห์ถนนเทิดดำริเขตดุสิตกรุงเทพนะครับหรือว่าจะโทรไปก็ได้นะครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง แปด สี่ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง แปด สี่ หนึ่ง ครับ
ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเรามีข่าวของหนุ่มๆ ZOLAR มาอัปเดตกันนะฮะต้องบอกว่าเพลงยาวไปตอนนี้เป็นกระแสไวรัลใน TikTok นะครับแล้วก็แฟนๆน่ารักมากนี่ฮะทำรถแห่นะครับยาวไปวิ่งทั่วสยามสแควร์ด้วยครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พี ที V Precision.
มาติดตามข่าวบันเทิงกันต่อในช่วงที่สองนะคะ คืนนี้ค่ะใครที่เป็นแฟนๆละครหวานรักต้องห้าม
ครับ
ต้องจิกหมอนกันได้เลย เพราะว่าคืนนี้พระนางเขาจะหวานกันจนมดขึ้นแล้วล่ะค่ะ ดำเนินเรื่องมาถึงตอนที่ สิบสาม แล้วค่ะสำหรับหวานรักต้องห้ามค่ะที่ได้พระนางอย่างไมกี้ปณิธานและแมทพิรณีมาประกบคู่กันครั้งแรกซึ่งถ้าใครที่ได้ติดตามมาโดยตลอดเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าความรักของทั้งสองคนนี้มันไม่ง่ายเลยนะคะทั้งเรื่องของอายุเรื่องของความเหมาะสมแล้วก็หลายๆเรื่องเลยจริงๆนะคะหลังจากที่เจออุปสรรคมามากมายทั้งสองคนก็เลยต้องมาเสิร์ฟความหวานให้กับคนดูอีกสักหน่อยนะคะบอกเลยว่าครั้งนี้จะหวานกันจนมดขึ้นจอกันเลยทีเดียวเพราะว่าความคลั่งรักของคทาและลินนะคะจะเพิ่มขึ้นค่ะถึงขั้นมีแบบอ๋อเสิร์ฟอาหารเช้ากันถึงบนเตียงอาหารเช้าเออเรียกว่าทำหน้าที่แฟนได้ดีมากๆแต่ไม่รู้ว่าอาหารมื้อนี้จะอร่อยขนาดไหนนะคะเพราะว่า
จริง อุ้ย อุ้ย เอ้ย
<laughs> ต้องรอชม
รสชาติอาจจะหวานอย่างเดียวไงหวาน
นั่นไงเขากินโจ๊ก
อ่า
ร้อยเออ
เห็นไหมในถ้วยเขากินโจ๊ก
นะคะซึ่งฉากนี้ผู้กำกับก็ถึงกับออกปากเลยว่าแหมทำถึงเออพระนางเขา
เออ
เออ
ทำถึง spoil ขนาดนี้อยากจะรู้ว่าทำถึงขนาดไหนนะคะก็คืนนี้รอรับชมกันได้หวานรักต้องห้ามค่ะเวลา
ครับ
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสามกดสามสิบสามดูมือถือกด สาม plus
ครับ
ครับ
ค่ะ
มาที่หนุ่มๆ ZOLAR นะฮะที่บอกไปเลยว่าตอนนี้กำลังฮอตฮิตมากกับเพลงยาวไปยาว
อืม
อ
ไป Move It นะฮะ
ครับ
ืม
เป็นกระแสใน TikTok นะครับแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยทำรถแห่วิ่งทั่วสยามให้ด้วยครับยาวไปสมชื่อเพลงจริงๆนะครับสำหรับซิงเกิลลำดับที่สี่ของน้องๆวง
ค่ะ
ZOLAR นะครับกับเพลงยาวไป Move It โดยเฉพาะใน TikTok นะฮะที่ตอนนี้มีคนเต้นตามกันเยอะมากแถมแต่ละคลิปที่น้องๆถ่ายกันนะฮะยอดวิวเนี่ยหลักแสนนะครับ
ครับ
อย่าง Official ของ
อืม
ZOLAR เองนะฮะเพลงนี้ทะลุล้านไปแล้วนะฮะและมีอีกหลายคลิปที่แตะหลักแสนบอกเลยว่าเห็น feed ขึ้นบ่อยใน TikTok บางคนเนี่ยอดใจไม่ไหวต้องไปดูใน เอ็ม วี เต็มว่าเป็นยังไงนะฮะเลย
ค่ะ
อืม
ทำให้ยอดเนี่ยพุ่งไม่พอแค่นั้นนะครับใน X หรือ Twitter นะครับแฟนๆส่วนใหญ่ T-Pop อยู่ในนั้นบอกเลยว่าพูดถึงน้องๆเยอะมากว่าวงนี้นะต้องไปเจอตัว
ครับ
อ่
จริง
อ่า
ไปดู performance พอเขาเต้นสดนะโดนตกกันทั่วหน้าเป็นแฟนคลับได้ไม่ยากเลยครับ
า อืม
เนี่ยฮะนี่เป็นกระแสส่วนหนึ่งของในทวิตเตอร์นะแฟน
เออ
ค่ะ
คลับก็น่ารักมากคือช่วยกันไปถ่ายรูปน้องแล้วก็ช่วยกันแชร์ติด
ครับ
อืม
แฮชแท็กเนี่ยแฮชแท็ก ZOLAR แฮชแท็ก ZOLAR ยาวไป move it นะครับคือแต่ละงานก็จะมีแบบแฮชแท็กแตกต่างกันไปด้วย
อื ม อ่า
เขาก็ติดช่วยกันทุกงานเลยจริงๆต้องขอขอบคุณมากๆเลยจริงๆนะครับอันนี้ผมในฐานะ project manager ด้วยนะฮะ
ครับ
ก็ขอบคุณจริงๆสำหรับ Sunflower นะฮะต้องยอมรับว่าเพลงนี้มันเป็นไวรัลใน
ค่ะ
TikTok ได้ส่วนหนึ่งเพราะว่า Sunflower นี่แหละ
ค่ะ
อ่าใช่ครับ
คือเขาไปตามน้องแล้วก็ช่วยกันตัดคลิปน้องๆไปลงนะครับคือไม่ใช่กระแสดีแค่ในโซเชียลนะฮะ
อืม
คือเราโอเคในโซเชียลมันส่วนหนึ่งแล้วเราก็เลยอยากลองวัดกระแสดูเราก็เลยพาน้องไปงานค่อนข้างบ่อย
อืม ไปออกงานเลย
อย่างสุดสัปดาห์นี้นี่คุณคุณไหมพี่จอย
นี่
เอ๊ะ
คุณเรียนจบมาจากที่นี่นะมสว
อุ๊ย <laughs> ตึกอาจจะไม่คุ้นที่ฉันจบมานานแล้วค่ะ
อ่า
เราไปกันที่มสวงานลอยกระทงนะครับเพราะว่าในวงก็มีน้องๆสามคนเรียนอยู่ที่นั่นคือความตั้งใจของวงเราอะอยากที่จะพาน้องๆกลับไปที่สถาบันที่ตัวเองเรียน
ค่ะ อ่า อืม
ไปมอบความสุขไปทำให้คุณครูไปทำให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเฮ้ยเขาได้เติบโตขึ้นมาเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
เลี้ยงดูเขามาอบรมบ่มเพาะเขามาเขาเป็นยังไงบ้างครั้งนี้ก็เลยได้พากลับไปที่มสวอีกครั้งหนึ่งซึ่งคนไปรอเจอน้องๆกันเยอะมากๆนะครับเท่านั้นไม่พอ
อืม ค่ะ
ยังไปที่เมื่อวานนี้ไปสยามกันด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแฟนคลับ
ครับ
เยอะแยะมากนะครับ คือนอกจากแฟนคลับไทยยังมีแฟนคลับบราซิล
โอ
นี่แน่
แฟน้คลับต่างชาตินะครับ เดี๋ยวจะมีภาพมาให้ดูนี่
โอ้โฮ
เขาเขาถือธงบราซิลไป
อันนี้เขาไม่ได้ไปไปเชียร์นางงามใช่ไหมคะ
เขาไม่ได้เชียร์นางงามเขาไม่ได้เชียร์กีฬานะ
<chuckles>
อันนี้คือไปเชียร์ ZOLAR นะฮะ
เออ
เออ
เป็นแฟนคลับที่ทำเป็นบ้านแฟนคลับของ
อืม
ZOLAR บราซิลอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาหาน้องๆที่สยามพารากอนเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานพาน้องๆไปร่วมยินดีกับค่าย
ค่ะ อืม
Brick Entertainment ในโอกาสครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ ก็ ZOLAR มีโชว์ไปด้วยนะครับแล้วก็ไปเต้น
ค่ะ
Random Dance ด้วยนะครับเนี่ย
อืม
บรรยากาศคือวงการ T-Pop มันคึกคักจริงๆ ตอนนี้นะครับ อย่าบอกว่าตั้งแต่เดบิวต์ หนึ่งปีผมทำวงนี้มาอยู่กับน้องๆ อยู่กับพี่ๆ พี่วิน
อืม
พี่จอยจะรู้ดีว่าโตกับเด็กๆ พวกนี้มาเนี่ยประมาณสาม
ใช่
ปีได้แล้วนะ
สามปี
ใช่
ตั้งแต่ตอนออดิชั่นเป็น
ใช่ครับ
trainee ต่างๆ
อืม
ผมไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลย ออกเพลงมาแล้ว สาม เพลงก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเพลงไหนที่รู้สึกว่าแฟนคลับหรือว่า
เยอะขนาดนี้
คนทั่วไปอะลงไปเต้นตามน้องๆเยอะขนาดนี้
อืม
แต่ว่าเพลงนี้ทำได้
ค่ะ
ครับ
ยาวไป Move It นะครับ แล้วก็แน่นอนมีหนึ่งเรื่องที่ทำให้เด็กๆเขาชื่นใจ เหมือนอย่างที่พี่วินบอกว่าแฟนคลับ
ค่ะ
รวมตัวกันทำ
นี่ไง
อ
เนี่ยรถแห่
อา
า
รถแห่ยาวไปนะครับ วิ่งรอบสยามสแควร์เลยช่วยโปรโมทเพลงยาวไป
อืม
Move It ให้กับน้องๆ ZOLAR ด้วย
ค่ะ
สิบสาม หนุ่มจะรู้สึกอย่างไรไปฟังเสียงพวกเขากันครับ
ตอนที่เห็นรถแห่ครั้งแรกก็บอกเลยว่าพวกเรา ZOLAR อุ้ยตั้งใจมองกันเว้ย <laughs> ก็ดีใจมากๆเลยครับผมบอกเลยเอาตรงๆ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็ว้าวมากๆ คือแอบอยากจะนั่งรถแห่ทั่วรอบกรุงเทพเลยก็ด้วย แต่ว่ามันไม่มีเวลานะก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับ
ตื่นเต้นแล้วก็แบบแปลกใหม่มาก เพราะว่าเพลงนี้แบบแฟนคลับตัดคลิปพวกเราลงอ่ะแบบว่าที่แบบไปเต้นตามมสวตามที่ต่างๆอ่ะแล้วก็แบบ mass มาก
แฟนคลับหลายๆคนอ่ะเอาเพลงของพวกเราไปตัดลงในพี่ๆรุ่น T-Pop ในวงการด้วย ก็แบบรู้สึกดีใจมากๆที่ได้เห็นเพลงเราไปอยู่ในแผ่นเสียงต่างๆของทุกคนนะครับผม
แฟนคลับมารอเยอะมาก มากมากจริงๆครับผมทั้งแฟนคลับเราเองแล้วก็แฟนคลับของศิลปินจากค่าย Brick Entertainment นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ให้ความสนับสนุนกับ T-Pop นะครับผมช่วยกันเป็นแรงส่งเสริมที่ดีนะครับผมให้ศิลปินไทยมีมีกระแสขึ้นเรื่อยๆนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นครบรอบหนึ่งปีของ Brick Entertainment นะครับผมก็เป็นโอกาสดีๆที่เรามาแบบ enjoy กันในวันนี้นะครับผม
ครับก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่คอย support เราแล้วก็ support วงการ T-Pop ด้วย เพราะว่าเธอบอกเลยว่าเธอไม่มีทุกคนนะครับ พวกเรา ZOLAR กับเพลงยาวไปก็คงไม่ได้มาไกลขนาดนี้ แล้วก็วงการ T-Pop ก็คงไม่ได้เติบโตมาขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
อืม
เก่งมากนะฮะสำคัญคือกล้าลงมือทำตามความฝัน
อา ใช่
นะ
นะ
ถ้าไม่ทำไปเรื่อยๆถ้าพวกคุณไม่ดันเขามาเรื่อยๆมันจะไม่มีวันนี้
ใช่
เหนื่อยกันเหมือนกัน
อืม
ครับ
นะ
เข้าใจฮะแต่คุ้มครับ
<laughs> อาแต่ว่านี่ก็คือแบบ ใช่ไหม ประสบผลสำเร็จนะคะ
เนาะ
ครับ
ในที่สุดน้องๆก็แบบว่า <tsk> คือดีใจแทนนะ อย่างที่บอกว่าเราก็เห็นน้องๆมาตั้งแต่ day one
ตั้งแต่อ้อนแต่ออก
อืมอืม
เออจนเหมือนแบบเลี้ยงลูกมาโตแล้ว สาม ขวบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ดีใจกับน้องๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันเพิ่มเติม ไปเพิ่มยอดวิว
ครับ
ครับ
ยอดไลค์ ยอดแชร์กันได้กับเพลงยาวไปยาวไป Move It นะคะ ส่วนใครที่อยากจะไปเจอน้องๆ ZOLAR พลาดไป
อืม
สองสาม งานไม่ได้ไปนะคะ สิ้นเดือนนี้ค่ะ น้องๆเขาจะมีโชว์สุดพิเศษมามอบให้ด้วยนะคะ กับงาน T-Day Music Playground ครั้งที่ สอง ค่ะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่ Live House Search Studio รามคำแหง แปดสิบเอ็ด ค่ะ หลังจากประกาศ line up ศิลปิน T-Pop กว่า ห้าสิบ ชีวิตออกมานะคะแหมหลายคนก็คือฮาทั้งวงการ
อืม
เยอะมาก
นะคะว่า
ครับ
งาน T-Day Music Playground สนามเล่นดนตรีของคนดนตรี ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สอง แล้ว โดยผู้จัด Search Studio ค่ะ ก็มีปณิธานนะคะที่ต้องการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ไม่รอช้าค่ะ เปิดพื้นที่แห่งใหม่เอาให้แฟนๆ T-Pop เอาใจแฟนๆ T-Pop กันด้วยนะคะ พร้อมจัดศิลปิน T-Pop มามอบความสุขกันมากกว่า ห้าสิบ ชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านอย่าง สิบสาม หนุ่มโซล่า ไทแทน ทะเล วาย ทู ซี เนฟวัน คาร่า อาลาล่า ไทโอ ทาร่า เอ็กซ์ Yellow Skirt หรือต้าอภิวัตและโอมธนาพัก
อืม
คอสมอส ยูนิต ซิกซ์เนิร์ส เฮนต์ และศิลปินจากโครงการ Give ค่ะซึ่งวันนี้นะคะได้เปิดให้ลงทะเบียนรับบัตรเข้าร่วมงานฟรีนะคะย้ำว่าฟรีนะคะตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงที่ผ่านมา
ครับ อืม
ใครสนใจอยากจะมาสนุกด้วยกันที่สนามเด็กเล่นของคนดนตรี T-Day Music Playground ครั้งที่ สอง ก็สามารถไปติดตาม รายละเอียดได้นะคะผ่านทางโซเชียลมีเดียของ
ครับ
T-Day Music Playground ทั้ง X Instagram Facebook at tday underscore mpg ค่ะ โดยงานนี้ย้ำอีกทีว่าลงทะเบียนฟรีนะคะ ไม่มีการจำหน่ายบัตรใดๆทั้งสิ้น
ครับ
งานครั้งนี้ T-Day Music Playground ครั้งที่ สอง นะคะจะจัดขึ้นในวันที่
ครับ
สามสิบ พฤศจิกายนนี้ที่ Live House Search Studio รามคำแหง แปดสิบเอ็ด ค่ะ
เปิดให้ลงทะเบียนรับบัตรฟรีตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่าน
อืมเป็นยัง
ฮะ
มาก่อนเข้ารายการผมเช็คดูน่าจะประมาณ
ไงคะ
หกร้อย คนแล้วตอนนี้นะฮะ
โอ้รีบกันหน่อยนะ
คนให้ความสนใจเยอะมากๆดังนั้นต้องรีบกันหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ ฮะ
เอามาที่อีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับ กับคอนเสิร์ตเพลงพระราชนิพนธ์ครั้งยิ่งใหญ่ เอช เอ็ม Blues นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้นะครับ ที่โรงละครอักษรา King Power ครับ เอช เอ็ม Blues คือปรากฏการณ์ดนตรีแจ๊สครั้งสำคัญนะครับ ที่คนไทยจะได้ร่วมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีแจ๊สของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงแจ๊สที่มีคุณค่าเป็นจำนวนมากนะครับ คอนเสิร์ต เอช เอ็ม Blues จึงเกิดขึ้นครับ เพื่อที่จะส่งเสริมการพัฒนาวงการดนตรีแจ๊สของไทย และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนรุ่นใหม่ ถ่ายทอดผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ พร้อมพบเจอกับศิลปินคุณภาพมากมายที่จะมาเป็นผู้ขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ไม่ว่าจะเป็นพี่กบเสาวนิช พี่ปั่นไพบูลย์เกียรติ พี่แมวจิรศักดิ์ คุณเมฝนพา คุณออยกุลจิรา เปิดให้จองบัตรกันแล้วผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม หรือว่าทางเคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ปิดท้ายเบรกนี้นะครับ ข่าวสามสีต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องอุ้มอิสยานะครับกับการสูญเสียคุณแม่ปิยาพรครับ น้องอุ้มอิสยานะครับได้แจ้งข่าวเศร้าและกำหนดการสวดพระอภิธรรมของคุณแม่ปิยาพรภูมิสุขภูมินะครับซึ่งจะจัดขึ้นที่ศาลาหนึ่งวัดโพธิวนารามนะครับอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนะครับโดยจะมีพิธีรดน้ำศพวันนี้ในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับและสวดพระอภิธรรมเวลา สิบแปดนาฬิกาส่วนวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับจะมีการสวดพระอภิธรรมในเวลา สิบแปดนาฬิกาและจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับในส่วนของกำหนดเวลาจะแจ้งให้ทราบภายหลังนะครับข่าวสามสีต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องอุ้มและครอบครัวอีกครั้งด้วยครับ
ช่วงหน้าค่ะไทยนิยมชมอร่อยจะพาทุกคนไปเปิบอาหารแซ่บกันนะคะอาหารอีสานนั่นเองค่ะแบบต้นตำรับที่ร้านใจประแดกรามคำแหงสามสิบหกค่ะอยากบอกว่าที่นี่เด็ดทุกเมนูรับประกันความนัวนะคะเพราะว่าที่นี่เขามีสูตรปลาร้าเป็นของตัวเองจะแซ่บนัวขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
วันนี้คุณเหนื่อยหน่อยเพราะว่าผมพาคุณเดินข้ามสะพานลอยมาเซิร์ชสตูดิโอของผมอยู่ฝั่งโน้นรามคำแหงแปดสิบเอ็ดคุณเดินข้าม
ฝั่งนู้น ฮะ สะพานลอย
สะพานลอยมา
แล้วก็
ก็จะมาถึงหน้าปากซอยรามคำแหงสามสิบหกแถวนี้ผมจะบอกคุณว่าด้วยความว่ามีร้านอาหารข้างทาง
เออ อ่า ฮะ
และนี่คือทีเด็ดคุณถ้าคุณชอบทานถั่วต้มเนี่ยของคุณป้าเนี่ยที่สุด
ชอบชอบ
อร่อยเราสองถุงจัดแล้วดู
โอ้ ฟูมากนะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมาร้านนี้ จะมาร้านที่มีชื่อว่าใจปลาแดกครับ ใจปลาแดกเป็นร้านอาหารอีสานที่ตอนนี้ถือว่าโอ้โหคุณลำเลย
สุดยอด
พอมาถึงร้านที่คุณลำเลย
<laughs> อร่อยแน่
วันนี้อาหารไทยแบบอาหารอีสานที่จะเป็นที่สุด เดินไปอย่าเลยไปอยู่หน้าปากซอยรามคำแหงสามสิบหกนี่เลยร้านนี้เลย
ๆใจปลาแดก
และตอนนี้เราอยู่ในร้านใจปลาแดกและเจ้าของร้านเรานะครับคุณจิ๋วและคุณบุ๊คครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ไอชื่อเนี่ยใจปลาแดกผมมาไอ้ผมฟังครั้งแรกผมก็จะจำได้เลยนะ
ใช่ใช่
ร้านอีสานใจปลาแดกโดนปะล่ะ
โดน
โดนถือว่าเป็นครอบครัวใจปลาแดก
ใช่
ใช่
นะครับ
ใช่
ที่รังสรรค์ผลงานที่อยู่ข้างหน้าให้คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้ มา ขวาสุดผมก่อนพี่ตือ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ ตรงเนี้ยอ่าเราก็จะคัดสรรโดยการหมักเป็นน้ำมันงาความหอมของน้ำมันงา รวมถึงการทอดสดๆร้อนๆแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ
จานนี้ทีเด็ด
จานนี้เป็นตำถาดทะเลนะคะ
ครับตำถาดทะเล
จริงๆมันใช่มันคือตำปูปลาร้าบ้านเรานี่แหละแต่ว่าจะมีลูกค้าบางคนเขาอาจจะเคยทานร้านอื่นแต่เขาชอบในความนัวของร้านเราก็มีลูกค้า request ว่าทำตำถาดทะเลอะไรอย่างนี้หน่อยเราก็เลยอ่ะโอเค อ่าคิดเมนูนี้ขึ้นมาให้กับลูกค้าใช่ค่ะ
ตรงกลางครับผม
ปลากระพงราดซอสมะขามค่ะ อันเนี้ยเป็นการประจวบเหมาะกับลูกค้าที่ร้านเราเนี่ยมีเมนูกุ้งแม่น้ำราดซอสมะขาม เขาติดใจซอสมะขามแล้วเขาก็เคยทานปลากระพงเขาเลยบอกขอสั่งมาเป็นแบบนี้ เราเลยได้แรงบันดาลใจมาจากลูกค้าที่มาทานแล้วเขาก็ happy มาก
ด้านนี้เป็นอะไรครับผมเห็นมีปู
อันนี้จะเป็นปูนาไข่เยิ้มเอามายำดองใส่น้ำปลาตามสูตรของร้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็เอามายำ
ชั้นที่อยู่ข้างหน้าครับดูเหมือนอันนี้นี่ก็ไม่ธรรมดา
อ่าอันนี้น่าจะเป็น
ครับ
signature เหมือนกัน
เป็นแกงหน่อไม้บ้านค่ะก็จะใส่ปลาร้าด้วย
ครับ
จะเป็นหน่อไม้สดจากต้นเลย
ฝากร้านหน่อยครับคุณจิ๋วคุณบุ๊คครับ
ค่ะ ก็ฝากร้านอาหารอีสานย่านรามคำแหงนะคะ ร้านใจปลาแดกค่ะ สาขาเจ้าของแบรนด์นัวทุกไหใส่ใจทุกครกนะคะ อาหารอีสานราคามิตรภาพค่ะ อยู่ที่รามคำแหงซอย สามสิบหก ค่ะ
และสำหรับร้านใจปลาแดกครับพวกเรามารับประทานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราขอยืนยันกับคุณผู้ชมนะครับว่าร้านใจปลาแดกอาหารอีสานทั้งหมดที่อยู่ในร้านนี้ไทยนิยมขอชมว่าร้านนี้อร่อยครับผมแซ่บอีหลีเด้อ
อร่อย แซ่บอีหลีเด้อ
ร้านนี้นะฮะเขาบอกมีเส้นอะไรนะเส้น
ดองแดง
ด้องแด้งที่หากินยากมากๆในกรุงเทพผมอยากจะไปชิมมากนะฮะรามคำแหงสามสิบหกนะครับใจปลาแดกคุณอาวันนี้ผมส่งคุณไปเลยนะคุณจะไปเลยวันนี้ใช่ไหม
ผมไปบ่อยมากร้านเนี้ยก็อย่างที่พี่อาร์มบอกว่าอยู่ตรงข้ามสตู
เออ
ค่ะ
ครับน่าลองมาก
ใครที่ไปอยู่แถวๆนั้นก็ไปลองกันได้เลยนะคะ
ครับ
ครับ
และวันนี้ก็หมดเวลาของข่าวสามสีแล้วค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดแฮร์และผลิตภัณฑ์รัชชาวิตซีไวท์เทนนิ่งครีมค่ะ
ครับรวมไปถึงช่วงท้ายนี้บอกเลยว่าลูกบ้านไหนที่ชอบกินขนมขบเคี้ยว
ครับ
แล้วพ่อแม่ต้องเอาไม้ตีว่าอยากกินขนมอยากกินขนมคุณต้องดูในช่วงท้ายของรายการเพราะว่าเรามีขนมที่นอกจากจะอร่อยแล้วยังเป็นประโยชน์ด้วย
อ่า
อ่า
เป็นงานวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือ Hell French Fry ไทยนิยมเดี๋ยวติดตามกันต่อช่วงท้ายรายการวันนี้หมดเวลาของข่าวสามสีแล้วนะครับเราสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชมรายการข่าวสามสีผมวิบูลย์ ลีรัตนขจรและนี่คือตลาดไทยนิยมครับตลาดไทยนิยมเรานำเสนอเรื่องราวผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากความสามารถของคนไทยและถ้าพูดถึงวันนี้แห้ว แห้วดังที่สุดอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับและคุณผู้ชมที่เคยทานแต่แห้วต้มวันนี้แห้วเขาก้าวหน้าไปเยอะมากนะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือแห้วเฟรนช์ฟรายครับคุณผู้ชมแห้วเฟรนช์ฟรายที่เป็นสินค้าขายดีของไทยนิยมของเราและวันนี้สำหรับแฟนๆที่ชมรายการข่าวสามสีผมอยากจะแนะนำแห้วเฟรนช์ฟรายแห้วเฟรนช์ฟรายที่ไทยนิยมทำออกมานั้นมีทั้งหมดสี่รสชาติด้วยกันครับรสชาติดั้งเดิมที่ผสมเกลือเล็กน้อยรสข้าวโพดรสสาหร่ายและรสบาร์บีคิวครับสำหรับท่านที่ทานเจสามรสแรกทานได้เลยนะครับรสดั้งเดิมที่ผสมเกลือรสสาหร่ายและรสข้าวโพดสำหรับรสบาร์บีคิวท่านที่ทานเจทานไม่ได้นะครับและสำหรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการข่าวสามสีอยู่ในขณะนี้ตลาดไทยนิยมปกติอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าหนึ่งซองเนี่ยราคาหกสิบห้าบาทแต่สำหรับวันนี้สี่ซองจากราคาสองร้อยหกสิบบาทจะเหลือเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทรวมค่าส่งครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมสนใจและเคยรับประทานแล้วอย่างบ้านเราต้องแปดซองแปดซองจะอยู่ในราคาสามร้อยเก้าสิบสองบาทเราจะแถมให้อีกหนึ่งซองเป็นเก้าซองในราคาสามร้อย เก้าสิบสอง บาทรวมค่าส่งครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสนใจแล้วจำเบอร์นี้ไว้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หก แปด หรือคุณผู้ชมที่สะดวกทาง ไลน์ แอดกดเข้ามาสั่งซื้อได้ และนี่คือความภูมิใจของคนไทย แห้วจากอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี แห้วเฟรนช์ฟรายครับ